สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ มารีวิวเจ้า Ford Ranger นะครับ4ประตูนะครับตัว XLT นะครับ ห่างหายกันไปนานครับผมจาก สงกรานต์มานี่เป็นคลิปแรกนะครับผม มาเดี๋ยวพามาดูกันเลยว่า Ford Ranger คันนี้ ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยที่โรบาร์ขายาวนะครับงาน4x4 ออฟโรดนะครับ สวยงามลงตัว พร้อมด้วยการติดตั้งแบบนัดรีเวทนะครับฝังเกลียวนะครับไม่ทำให้ขอบกระบะแตกร้าวนะครับเป็นงานติดตั้งของทางร้านนะครับ รับประกันความสวยงาม นะฮะ มาต่อด้วยชิ้นที่2นะครับเป็น กันชน R1 นะครับของ Outlander นะครับ ทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับร้านตั้งอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อ Outlander Thailand นะครับ ตัวนี้ออปชั่นครบ กันชนของ Outlander มี รู support ไว้ให้ ใส่เซ็นเซอร์นะครับทุกตัวนะครับ พร้อมด้วยไฟถอย LED นะครับ1คู่ แล้วก็หัวบอลลากเรือ ครบจบ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วก็ห่วงโอเมก้า5/8สีแดงนะครับ1คู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับทางร้านใส่ลูกยางกันกระแทกให้นะครับ เวลารอบต่ำๆจะได้เสียงไม่ดังนะครับไม่รบกวนการขับขี่นะครับ มาต่อที่งาน เดินสายไฟนะครับ มา พามาดูกันเลย ทางร้านใช้เฟกทุกตัวนะครับ ไม่ต้องเห็นสายเปลือยนะครับ ใช้เฟกทุกตัวนะฮะ รับรอง ไม่มีปัญหาปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใช้เฟกทุกจุดนะครับ ตรงช่วงข้อต่อสายไฟนะครับทางร้านก็บักจีด้วยตะกั่วนะครับ ไฟจะไม่ต้องอาร์คนะครับเดินสะดวก รับประกันงานคุณภาพ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับร้านตั้งอยู่ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มา ชมกันเลย โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ